หลังจากความเดิมตอนที่แล้ว คาคาถูกเชฟบ้าฆ่าไป ผมนั้นหลังจากเหตุการณ์ได้เงียบสงบ ผมนั้นได้เดินออกไปเพื่อเช็คความปลอดภัย แต่ผมนั้นไม่พบคาคาหรือเชฟบ้าเลย ดังนั้นผมเลยไปสำรวจที่แรก เพื่อตามหาคาคาและเชฟบ้า ที่นี่คือที่ขุดเจาะ ผมได้ทำการเดินออกไปเพื่อตามหา แต่ผมนั้นก็ไม่พบกับอะไรเลย เมื่อผมมองซ้ายมองขวา ผมนั้นไม่พบกับคาคาหรือเชฟบ้าเลย แต่สิ่งที่ผมเห็นนั้นกลับเกิดสิ่งบ้ามหัศจรรย์ขึ้น และสิ่งเลวร้ายนั่นก็คือ ในขณะที่เขากำลังมองหาอยู่นั้น ก็ได้ถูกระเบิดจำนวนมากกระปาใส่จนเขาได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก เมื่อกี้เนี่ยผมเกือบโดนระเบิดจากใครไม่รู้ปาใส่แล้ว ผมเจ็บมากเลย แต่ตอนนี้ผมรู้สึกสบายดีขึ้นแฮะ เฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นใครกันเนาะ เอ๊ะ นั่นน่าคุ้นๆนะ ใช่เชฟบ้าหรือเปล่า เราลองเดินตามเข้าไปดูไหม เขาจะทำอะไรเราไหมน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เขาไม่เห็นเรา เฮ้ย นี่รอบนี้เขาตาบอด เฮ้ย เขาทำอะไร เขาถือระเบิด เอ้ย เขาเห็นเราเหรอ ไม่ ไม่นะ สิ เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมโดนเชฟบ้าไล่ เฮ้ย เชฟบ้า
เอ้ยอะไรฉันไม่ใช่เชฟบ้าฉันคือคาคา
จริงเหรอเนี่ย นี่นายใส่ชุดเหมือนเชฟบ้าเลยนะ
ใช่ฉันใส่ชุดเชฟบ้านี่แหละฉันถึงรอดนี่ไง
แล้วทำไมนายต้องใส่เหมือนเขาอ่ะ
ก็ฉันจะได้รอดไง
อ๋อ นายมีแผนการเหมือนฉันหรือเปล่า เราต้องการฆ่าเชฟบ้า
ใช่
โอเค เรามีแผนการเหมือนกันเลยนะ แล้วนายจะไปไหนเหรอ
นี่เดี๋ยวฉันจะพาไปที่หนึ่ง
ที่ไหนแล้วน่ะ บ้านเชฟบ้าหรือเปล่า
ใช่คือบ้านของเชฟบ้า
เฮ้ย เขาทำอะไรอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เขาทำอะไรอ่ะ เขามาจะไม่เห็นเรานั่นน่ะ นั่น เขาทำอะไรอีกแล้ว เฮ้ย เขาไม่เห็นเราเขาน่ะ โอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วย ผมวิ่งไม่ได้ โอ้ย ผมเจ็บขา เออ เออ นี่มันลึกขนาดไหนแล้วเนี่ย โอ้ my god นี่ผมมองไม่เห็นทางขึ้นเลยด้วยซ้ำ ระเบิดนี้มันพาผมลงมาที่ไหน เนี่ย แล้วผมจะกลับขึ้นไปยังไง ผมยังไม่รู้เลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเชฟบ้า อี พี สาม บาย สวัสดีครับ